มันได้เวลาของนักรบอีกครั้งครับผมคือผมมันไม่ใช่คนที่แบบชอบยอมแพ้อะไรง่ายๆอยู่แล้วอ่ะคือต้องบอกไว้เลยนะครับผมว่าผมเนี่ยไม่ได้เป็นคนที่ย่อท้อต่อความยากลำบากนะเพราะว่าผมเรียนลูกเสือมานะครับผมไม่ยอมอะไรง่ายๆอ่ะคือถึงคลิปที่แล้วเนี่ยผมจะหลุดเลทไปถึงสามรอบแต่ว่ามันก็แล้วไงอ่ะจารเจคนเก่ากลับมาแล้วนะครับผมถึงจะเกลือจะเค็มแค่ไหนแต่ว่าบอกเลยนะครับว่ายังไงผมก็ต้องกินนะช็อกโกแลตถึงแฟตจะทานต่ออ่ะ เคยฟังป่ะเพลงของพี่โตอ่ะ แล้วตอนนี้นะครับผมก็ไปฟงไปฟาร์มมาตอนนี้ผมได้ไอตั๋วเปิดสุ่มสิบครั้งมานะครับทั้งหมดกี่ครั้งวะทั้งหมดกี่ตั๋ววะแป๊บนึงนะผมขอเช็คดูก่อนนะผมจำไม่ได้นี่ครับผมมีอยู่สิบสองนะครับผมมีอยู่สิบสองตั๋วนะนี่เพชรอีก ห้าพัน สิบสาม สิบสี่ การันตีหนึ่งพอดีมาถ้าคลิปนี้นะถ้าผมยังไม่ได้คริสอีกอ่ะผมบอกเลยว่าเราพอกันทีนะครับเราเลิกกันนะเราเลิกกันเลยไม่ต้องมายุ่งไม่ต้องมาจับไม่ต้องมาแตะแต่ก่อนอื่นเหมือนเดิมครับก่อนที่เราจะไปเปิดเราก็ต้องล้างดวงโดยการเปิดไอ้พวกกล่องอย่างอื่นก่อน skip ไปก่อน เฮ้ยโอ้โหผมมีอยู่ผมมีอยู่ห้าครั้งเลยนะผมก็ใส่ให้หมดเลยแล้วกัน ให้มันรู้ไปว่าความเกลือมันไม่มีอยู่จริง วันเนี้ยโอ้โหเขียวปัดเขียวปัด skip ไปอีกโอ้ยไม่สนใจผมไม่เคยหวังอะไรกับไอ้ตู้บ้านนี้อยู่แล้วไปอีกทีนึงโอ้โหเขียวปัด ถือว่าเป็นการแบบขำๆเป็นการชำระล้างความซวยที่ติดมาจากคลิปก่อนนะครับถือว่าเป็นการชำระล้างทิ้งสัตว์เลี้ยงเนี่ยผมก็มีอีกหกใบนะฮะเปิดอีกหกสิบตัวไปเลย มา เฮ้ยใครจะรู้ล่ะเผื่อสัตว์แดงจะแบบเผลอเซอร์ไพรส์มาเฮ้ย เฮ้ย skip ไปเลยโอ้ยอะไรเนี่ยโกเลมหิมะเหรอ ไม่สนใจไปต่อครับผม เพื่อแบบสัตว์แดงอยู่ดีจะมาแต่จริงๆมันมันเป็นอะไรที่ยากมากเลยนะ เท่าที่ผมแบบศึกษาเกมนี้มาแบบประมาณห้าชั่วอายุคนเฮ้ย การันตีมาว่ะเท่าที่ผมศึกษามาสัตว์สัตว์แดงมันไม่ได้มาง่ายๆขนาดนั้นนะครับเนี่ยเห็นไหมผมไม่มีความตื่นเต้นในการเปิดสัตว์เลี้ยงแดงแล้วเอาจริงๆนะ แต่การันตีมาบ่อยนะเนี่ยหลุดเลทเยอะนะวันเนี้ย <laughs> ไม่ต้องมาล่อไม่ต้องมาล่อผมซะให้ยากหรอกนะคุณเจมส์ เดี๋ยวมันก็ไม่มีอะไรเห็นปะ มันก็ไม่มีอะไรทั้งนั้นอะไม่มีอะไรข้างในกอไผ่อะน้องเคยได้ยินไหม ไอ้เจ้าเอ้ยมาว่ะมันหลุดเลทมาหลายรอบเลยนะเนี่ยวันเนี้ยไปเลยครับผมเห็นไหม ไม่มีไม่มีไม่มีทางหลุดออกอะไรมากกว่านั้นนะครับ นี่แหละ อันนี้แหละผมว่ายังไงมันก็ไม่หลุดเนี่ยคริสขอร้อง ขอร้องกูเปิดถูกตู้เนาะคริสโอเคมา ไปไป โอ้โหดึงช้ามากเลยอ่ะผมไม่น่ามารู้มารู้ไอ้ทริคบ้านนี่เลยนะครับว่าดึงช้าปุ๊บเนี่ยมันมันจะไม่ได้สีแดงแน่นอน คือน้องๆผมไม่น่ามารู้ trick อันนี้เลยพอผมรู้ trick อันนี้ปุ๊บมันทำให้แบบว่าเรารู้ล่วงหน้าห้าวินาทีอ่ะ เนี่ยดูนะปุ๊บดูมือมันเห็นไหมดูดูโอ้โหกว่าจะดึงออกมาได้คือช้ามาก อันนี้คือไม่แดง คือมันช้าเนี่ยต่อให้มัน ต่อให้ลูกแก้วมันเป็นสีทองแต่มันก็ไม่แดงอ่ะนึกออกป่ะ
Okay.
โอ้โหได้อะไรมาเนี่ยไอรีน มาครับดูครั้งนี้อาจจะดึงเร็วหรือเปล่าเฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยเดี๋ยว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 กูเปิดผิดตู้เหรอ เอ้ยเอ้ย เปิดผิดตู้ไปสิบครั้งไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่าตื่นเต้นอย่าตื่นเต้นอย่าตื่นเต้น เฮ้ยอันนี้คือ skip ไปเลยครับผมผม skip ไปเลยนะผมบอกเลยว่าผมจะไม่รีรอและรอรีเฮ้ยไวอยู่นะรอบนี้ไวอยู่นะใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่าเฮ้ยสีทองอ่ะ โอ้โห ลูดี้ลูดี้ร่างติดยานะครับผมได้หน้ากากอีกาดำมาแล้วก็ไอ้สกอตเนี่ยครับผมตัวนี้จำเป็นมากเลยนะสำหรับ dungeon หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบนะฮะซึ่งผมผ่านมาหมดแล้วเฮ้ยเจ้า เฮ้ยดึงไวอยู่นะ หรือว่า หรือว่าจะเกลือคริสยังไงผมก็รู้สึกอะยังไงผมก็มีความรู้สึกว่ายังไงคริส ก็ต้องมาป่ะ ถ้าคริสไม่อยู่กับผมนี่คือผมจะไม่ฟาร์มแล้วนะ เอาจริงนะโคเศษแดงผมก็ไม่มี ถ้าคริสผมยังไม่มีอีกเนี่ยผมแบบไม่โอเคกับชะตาชีวิตที่ผมมีอยู่ตอนนี้แล้วนะคุณผู้ชม ฮึบโอ้โหดึงอย่างช้า ดึงอย่างช้า โอ้โหกดข้ามไปเลยครับผมเฮ้ยอย่าบอกนะว่าจะหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดครั้งอะหนึ่งสี่หนึ่งเหรอ ไม่เอา ไม่เอาหนึ่งสี่หนึ่งเอาละน้องๆครับผม ผมไม่ไหวแล้วอะผมว่ารู้สึกว่าตอนนี้ไตของผมเริ่มชาแล้วลิ้นของผมเริ่มไม่ค่อยรับรสไม่ค่อยได้แล้วรับรับได้แต่ความเค็ม นะน้องๆกดไลค์ให้พี่เจเลยนะครับผมแล้วผมว่าไปเลยเฮ้ยดึงไวดึงไวดึงไวรอบนี้ดึงไวสีแดงดิสีแดงเมี่ยมแดงเมี่ยมมาแล้วครับผมเอาล่ะเอาล่ะเอาล่ะ น้องๆคิดว่าคริสหรือเปล่า ผมคริสผมว่าคริสแต่ไม่ถึงหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> เฮ้ยตื่นเต้นว่ะผู้ชมถ้าคิดว่าคริสเนี่ยกดไลค์แล้วเราก็ไปลุ้นกัน เฮ้ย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 ฉันจะผ่าฝันร้ายนี่ออกเป็นเสียงเสียงใช่ปะเนี่ยใช่ปะเนี่ย
I will sever this nightmare.
ใช่ปะเนี่ย เสียงผู้ชายเฮ้ย
Welcome to hell.
ก็มาดิครับก็มาดิครับคริสก็มาดิครับโอ้ยโคตรหล่อหน้าตาเหมือนผมเป๊ะนะครับผมโอ้หน้าตาหล่ออย่างกับพี่น้องที่พลัดพรากจากกันมาตั้งแต่ชาติปางก่อน โอ้ my god ในที่สุด ในที่สุดคุณก็ทำให้ความฝันของผมเป็นจริงแล้ว
Curious about your fate.
ครับคุณจี เอ็ม โอ้ยอยากได้หมิงอ่ะ อยากได้หมิงอะถ้าหมิงมาเอ้ย นี่ไหนก็ได้คริสมาแล้วอ่ะเรา combo กับ โคเซตไปเลยปะล่ะผู้ชม เออไหนๆแบบเราก็จริงๆโคเซตมันเป็นตัวที่ต้องมีนะฮะเอาจริงๆถ้าจะผ่านด่าน พี วี อี ด่านบนๆในพวกนี้คือโคเซตมันค่อนข้างจำเป็นมากๆนะครับผม มันก็จำเป็นนะมันก็ต้องกดไปดิสิบที ไม่ได้ครับผมข้ามไปเลยครับผม ดูดิการันตีร้อยสิคือไอ้ตู้นี้เนี่ยถ้าเกิดออกแดงยังไงก็โคเซตชัวร์ๆนะฮะ โอ้โหดึงช้า คือผมต้องเอาโคเซตมา combo กับคริสให้ได้เฮ้ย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 ได้ไวจัดได้ได้ไวจัด
Begin the operation to redeem mankind.
เฮ้ย เฮ้ยผมเปิดแค่สอง roll ผมได้เลยว่ะโคเซตแดง
Pledge my loyalty.
ตัวทำ damage ระยะไกล damage เดี่ยวที่ดีที่สุดในเกมนี้ โอ้ย มาว่ะเอามา combo กันสองตัวนี้โคตรเทพผมบอกเลยนะโคตรเทพ เฮ้ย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 ทำอะไรไม่ถูกแล้วกูโอ้ my god ฝันไปหรือเปล่าฟ้าหลังฝนมักจะสวยงามเสมอนะคุณผู้ชมจำคำผมไว้นะมาว่ะสองตัวนี้ผมอยากได้อีกตัวหนึ่งอะ เอาเป็นแบบเอาไว้ พี วี พี ตัวนั้นก็คือ
Curious about your fate?
Wilder คุณผู้ชม คลิปนี้แม่งแบบชักจะเลยเถิดกันไปใหญ่ละ Wilder ก็ต้องมีคือตัวนี้เป็นตัวที่ดีมากนะ พี วี พี คือเก่งมากผมเคยสนใจเปล่าผมว่าซัดต่อเลยดิ ผมว่าซัดต่อ skip ไปเลยไม่สนแล้วดวงผมมันมาดวงผมมันมา สีอะไร สีอะไร ฮึบ วาวเดอร์ก็ยังไม่มาอีกผมยังมี Moonstone นะผมยังสามารถเปิดได้อีกประมาณห้าครั้ง คุณผู้ชมเชื่อในโชคชะตาปะ คือผมต้องมีตัวแดงบวก ไม่มาว่ะผมว่าแปลกๆว่ะอย่าบอกนะว่ามึงจะมาการันตีที่หนึ่งร้อยสี่สิบครั้ง ข้ามไปเฮ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วล่ะมาดิครับผม เอาแล้ววาวเดอร์ โอ้โหโอ้โหโอ้โอ้หล่อจัด หล่อจัด วาวเดอร์คมดาบแห่งเอเลนาโอ้โหแดงบวกมาอีกหนึ่งตัวครับผมโอเคพอก่อนเลยนะตอนนี้คือพอก่อนเลยเก็บบ้างเจอย่าเอาไปใช้หมดตัวแดงบวกดีๆข้างหน้ายังมีอีกเยอะ save save บ้าง แต่เผื่อหมิงแดงมันจะออกปะ เผื่อหมิงแดงมันจะออก <laughs> พอแล้วพอแล้ว โอเคครับผมเว้ยตอนนี้เราเราได้ได้เยอะอยู่นะได้เยอะอยู่นะ ได้เยอะอยู่นะผู้ชม หูได้มาสามตัวเลยอะวันนี้เราได้แดงบวกมาสองแล้วก็คริสมาอีก
Oh my god.
เข้มๆครับผมบอกเลยครับนี่ครับตัวผ่านด่านของเราครับโคเซตแดง หูย โคเซตแดงก็สามสิบไปเลยแล้วกันเลเวลเนี่ย สามสิบไปเลยแล้วกัน แล้วก็คริสอะคริสก็สามสิบไปเลยแล้วกัน เอาดิเอาดิ แล้วก็วาวเดอร์วาวเดอร์ก็สามสิบไปเลยแล้วกัน โอเคครับผม สำหรับวันนี้เนี่ยผมหลับฝันดีแล้วครับน้องๆวันนี้ผมไม่เกลือนะ วันนี้ผมไม่เกลือนะผมว่าค่าพลังผมน่าจะขึ้นเยอะอยู่นะครับผมโอเคครับคุณผู้ชมสำหรับวันนี้เนี่ยใครที่ชื่นชอบในคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับมาพอให้หอมปากหอมคอเนาะสำหรับวันนี้คุณนายครับราตรีสวัสดิ์ครับผมบ๊ายบายวู้